เพิ่งไม่บอกเลยว่ามาย้ายแล้วออฟฟิศอ่ะ
ใช่บูลลี่ บูลลี่ซ้ำซ้อนไหมเป็นป้าด้วยเป็นแขกด้วย
เรา
อ่ะ
อ่ะ
เอาเข้าเรื่องไปเลย
เข้าเรื่องเลยจ้าโดนบูลลี่เนาะ
โดนบูลลี่หนัก
โดนบูลลี่
จ้า
ตอนตอนเขาเรียกว่าตอนนี้นะบ้านเมืองเราเป็นอย่างเงี้ยแล้วเราก็โดนบูลลี่เองอ่ะเรารู้สึกแบบรู้สึกแย่จังแต่พอแต่พอเจอแต่เรารู้สึกแบบ แรกๆถามว่าโกรธไหมเรารู้สึกโกรธอ่ะเรารู้สึกตัวอึ่งอ่างมันเป็นอย่างนี้แล้วเราลุกขึ้นแล้วส่องกระจกเลยแบบอึ่งอ่างมันเป็นตัวอย่างนี้เหรออะไรอย่างเงี้ยแต่พอพอเราอ่านแล้วอ่ะเรารู้สึกรู้สึกขำจังอ่ะเราไม่ใช่อึ่งอ่างนี่หว่าเราก็คือผู้หญิงคนหนึ่งเรามันก็ไม่ใช่อึ่งอ่างเราก็เลยโอเคเหมือนเขาอยากทำความรู้จักกับโลกภายนอกเราก็เลยโพสต์ให้คนให้คนได้เข้าไปคอมเมนต์ว่าเออเราโดนแบบนี้อีกแล้วแล้วมันก็เป็นข้อความที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องปฏิวัติตัวเองแบบจริงจังและร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วอะค่ะคือด้วยด้วยงานโชว์เขาก็อาจจะเห็นเราแบบเหงื่อท่วมตัวแล้วตัวเราดำๆอะเขาจะเอออึ่งอ่างเนาะมันก็คงตัวมันๆอย่างนั้นแหละเนาะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบต่อไปนะฉันจะไม่เป็นอึ่งอ่างแล้วอีกวันหนึ่งฉันอาจจะเป็นผีเสื้อน้อยเป็นตัวอะไรน่ารักน่ารักสำหรับเขาอย่างเงี้ยค่ะใช่เราก็ไม่อยากให้คนไทยบูลลี่กันด้วยการแบบว่าอ่าวันเนี้ย เรามาตัดสินกันเพราะหุ่น วันนี้เราตัดสินกันด้วยความเหมาะสมด้วยอะไรอ่ะวันนี้เราทำงานเราทำงานโชว์เราอยากให้มองศักยภาพของเราอ่ะในในการทำงานต่างๆของเรามากกว่าไม่ใช่มาโฟกัสกันที่แบบว่าหุ่นเธอเป็นอย่างเงี้ยแล้วเธอเป็นคนขี้เหร่นะแล้วแบบอ้าวแล้วขี้เหร่มันมันวัดกันจากอะไรว่าขี้เหร่คนเราไม่ได้หน้าตาเหมือนกันถ้าคนนิ่งกันออกมาได้ใครก็อยากเป็นพระเอกนางเอกที่สวยงามเป็นนางงามจักรวาลหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
เราจัดการกับเขายังไงอะคะพอเจอแบบนี้อะไรเงี้ย
เราหนึ่งนะเวลาคนโมโหชอบจะ
ด่ากลับ
ด่ากลับใช่แต่เราก็จะพูดกับเขาดีๆว่าคุณคะถ้าดิฉันเรียกคุณว่าคุณคางคกอ่ะ
อ่า
คุณจะรู้สึกยังไงคะอะไรอย่างเงี้ยงั้นดิฉันขออนุญาตเรียกคุณคุณคางคกแล้วกันเนาะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็สาดกลับมาว่าเนี่ยพูดจาอย่างนี้แหละถึงไม่เหมาะสมกับผู้ชายอ้าวก็ผ่านไปอีกเรื่องนึงอีกแล้วก็โอเคงั้นก็แสดงว่าเหมือนกันเรามีความรู้สึกว่าเราก็ตอบโจทย์เขากลับไปว่างั้นแสดงว่าเขาก็มีอารมณ์โกรธเหมือนเราเหมือนกันแล้วก็เลยหยุดเขาก็เลยด่าว่าเธอเป็นอย่างเงี้ยแหละอีหน้าปวกเขาก็
เออ
สาดแล้วกลับมาอีกแล้วเนี่ย
หลายอย่างเหลือเกิน
ใช่เขาก็แบบโอเคแล้วก็ขอบคุณค่ะคุณคนสวยเราก็บอกอย่างนี้ นางก็คือยอมก็คือจบไปแล้วก็เลยความถ้าคนเราหันมาพูดกันดีๆอะค่ะพูดกันดีๆมันก็จะรู้สึกว่า ทำให้ เกิดข้อความดีๆเกิดขึ้นน่ะวันนี้เราก็เลยว่าโอเคเราจะมองข้อความพวกนี้นะคะอ่านได้ตอนนี้อ่านแล้วรู้สึกตลกมากกว่าเพราะตอนนี้สรรพนามของแต่ละคนที่สำหรับ มนุษย์โซเชียลหรือมนุษย์คีย์บอร์ดอ่ะเขาอยากให้เราเป็นอะไรเขาก็จะพิมพ์ลงไปอย่างนั้นน่ะแต่เรารู้สึกเอาคำพวกนี้มาเป็นแรงบันดาลใจมากกว่าคือเปลี่ยนเปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งอ่ะจะไม่ไม่น้อยแล้วแต่เอามาเป็นแรงบันดาลใจแล้ววันนี้ เราก็จะทำให้เห็นว่า เอาเดือนนี้ก่อนนะคือความตั้งใจเราจะโพสให้ทุกคนดูเลยอะเดือนนี้จะเอาให้ลงสามโลให้ได้อืม
อืม เป็นแรงผลักดันให้เราใช่ไหม
ใช่ค่ะมันเป็นแรงมันเป็นแรงผลักดันจริงๆวันนี้เราไม่ได้ทำเพื่อของคุณแต่เราจะทำเพื่อสุขภาพเราด้วยแล้วเราจะกลับไปเต้นปาโลมาแล้วเปิดพุงโชว์ให้ดูอีกครั้งหนึ่งให้ได้นะเออ
เออแต่เราไม่ได้เลือกที่จะบล็อกเขาใช่ไหมก็รอให้เขาเห็นความสำเร็จของเรา
ไม่ค่ะไม่ค่ะลาล่าชอบอ่านคอมเมนต์
เออ
เพราะว่าชอบอ่านคอมเมนต์ด่ามันเลยเพราะว่าเราเราเรามีความรู้สึกว่ามันคือแรงผลักดันน่ะเรามีความรู้สึกว่าโอ้มนุษย์เรามันมีอย่างนี้จริงๆเหรออะไรอย่างเงี้ยเอ๊ะโรงเรียนก็เรียนโรงเรียนเดียวกันแต่ทำไมเขาคิดต่างจากเราจังเลยอะไรอย่างเงี้ยทำไมเขาคิดลบได้อะไรเงี้ยมันเหมือนกำลังทำวิจัยกับโลกพวกเนี้ยเพราะสิ่งเหล่านี้แล้วสุดท้ายมันจะทำให้เราอ่ะเพราะเพราะยังไงเราก็ต้องอยู่กับโลกโซเชียล เราเอ๊ะเราจะทำยังไงให้เขาเข้าใจหรือเข้ามาเป็นแฟนคลับเราที่ดีอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เขายัง
อืม
เคสแบบนี้มีเยอะไหม
มาตามเมนต์เราอยู่ไหม
อะไรคะ
เขายังมาตามเมนต์เราอยู่
ไม่ค่ะไม่ค่ะแต่ก็จะมีลายใหม่มาเรื่อย
คือแสดงว่ามีเคสที่เข้ามาบูลลี่อย่างเงี้ย
เยอะ เยอะอะค่ะ
แต่ก็เราก็ชอบไม่บล็อก
อ้วนในดำช้างน้ำไม่เหมาะสมเนี่ยคือมันมีมาทุกวันเลยนะ ขี้เหร่ทำไมเตี้ยทำไมอ้วนทำไมแบบโห มันขี้เหร่ขนาดนั้นเลยเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยใช่ยิ่ง
มาบ่อยขนาดไหน
ทุกทุกโพสต์ค่ะทุกโพสต์ที่โพสต์รูปยิ่งถ้าโพสต์รูปกับผู้ชายยิ่งมีคอมเมนต์เยอะมากในความในความไม่เหมาะสม
วัน
อืม
เราก็เลยแบบบางทีเราก็มองแบบ มันไม่มันไม่เหมาะสมขนาดนั้นเลยเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็แบบเอ้าสุดท้ายแบบเวลาเราอยู่ด้วยกันน่ะ เราคุยกันแบบทำไมเรา happy จังเลยวะข้อความพวกนั้นมันจะมันจะหลุดออกไปจากสมองทันทีเลยค่ะมันก็คือหนึ่งข้อความที่เข้ามาแบบรู้สึกว่าเขาเขาอยากได้ความสำเร็จจากเราว่าต้องการให้เราอ่ะตอบโต้กลับแค่นั้นเองถ้าเราเคลียร์ใจเราได้อ่ะเราก็จะรู้สึกแบบ ไม่ ไม่ไปไปไม่ไปยึดยึดติดกับพวกนี้แต่เราจะรู้สึกว่าเอาคำพวกนี้มาเป็นแรงผลักดันให้รู้สึกว่า ฉันจะสวยให้ดูเออฉันจะหุ่นดีให้ดู
ฝ่ายชายให้กำลังใจเรายังไงบ้างเพราะว่าพอมันเกิดเคสแบบนี้ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือตอนนี้เบื่อที่จะฟังคำพวกนี้แล้วเขาก็ ตอนนี้ก็คือหันเขาเรียกว่าอะไรคุมคุมเรื่องอาหารมากกว่าส่วนมากก็จะให้เขาเรียกว่าอะไรก็พาไปกินอะไรที่มันแบบว่าไม่เป็นของมันพวกส้มตำใช่ค่ะใช่ใช่เราก็จะเขาเรียกว่าดูดูแลกันในเรื่องการกินมากกว่าเพราะว่าเรื่องการออกกำลังกายหรือการใช้ชีวิตของลาล่าแบบตอนนี้ด้วยเรื่องงานหรืออะไรต่างๆเราไม่เราไม่สามารถโฟกัสเรื่องเขาเรียกว่าการใช้ชีวิตได้แต่ก็จะดูแลกันเรื่องการกินมากกว่าใช่
คลีนคลีนหน่อย
เหมือนเหมือนคนที่เขามาคอมเมนต์เขาก็เหมือนผิดหวังกับตัวเราว่าแบบเอ้ยชื่นชมแล้วพอตัวจริงมันไม่เหมือนในภาพเลย
เออ ล่าว่าด้วยมนุษย์ของคนเราอ่ะมันมันอยู่ที่ว่าความโกรธจะเก็บไว้ได้เยอะแค่ไหนวันนี้ความโกรธของเราอ่ะเราอาจจะไม่พูดคำหยาบกับเขาแต่เราเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเป็นการแบบว่า เป็นกระจกให้กับเขาอ่ะถ้าสมมติเราพูดแบบนี้กับเขาไปอ่ะเขาจะเขาจะรู้สึกยังไงอ่ะอันนี้ก็ แค่เหมือนเป็นการแบบว่าเป็นการตอบกลับเขานิดนึงแต่ไม่ต้องไม่ต้องมากมายแค่เป็นการได้พออ่ะโอเคแค่เนี้ยจบยิ่งไปยืดเยื้อเราก็คุยกับใครล่ะไม่รู้เรื่องเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
ก็ถือว่าปล่อยไป
ปล่อยไปดีกว่าใช่ค่ะ
ไม่เสียใจนะว่าคนว่าแบบนี้บ่อย
แต่
ไม่ณณตอนนี้นะคะ ไม่เสียใจแต่เอาค่ะ พวกเนี้ยมามานั่งหัวเราะ แล้วก็เป็นแรงบันดาลบันดาลใจ อย่างที่ลาล่าบอกว่า ยังไงเดือนเนี้ยต้องเอาสามโลเดี๋ยวจะจะณตอนนี้นะบอกไว้เลยตอนเนี้ยคือหกสิบ
อ่า
หกสิบก็คือภายในเดือนเนี้ยเดี๋ยวจะโชว์ตาชั่งคือห้าสิบเจ็ดให้ได้ ใช่ เออ
ๆโอเค
ขอบคุณค่ะ
ฉันอยากจะเข้าไปไปดูคนคอมเมนต์
อ่ะมา ได้แล้วไม่น่าไปไม่ได้หรอ เอาก็สิพี่ล่าอะไรดีไหม
หมดหรือยังแดง
หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
เราเรานั่งแกะที่นี่ก่อน
แดงเหยียดสายเขา
สักแป๊บหนึ่งสักฉันแกะลาล่า
เอาสโคปต่อหน่อยนะ
ประเด็นนะ
ฟิกฟิก
จ้า
แล้ว
แกอย่าแกอย่าเอา